คะแนนนิยมดูเหมือนจะสวนทางกันหรือเปล่าคะพี่ประจักษ์เพราะว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะอยู่รองน้องคือพลเอกประยุทธ์นะคะ
ครับคือความจริงเนี่ยเรื่องบุคลิกหรือว่าจุดยืนความชัดเจนของแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะมีการพยายามในการที่จะปรับเปลี่ยนยังไงก็ตามทีแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย ความเป็นตัวตนของตัวเองมันก็จะแสดงออกมา รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องราวประวัติหรือผลงานในช่วงที่ผ่านมายังไงยังไงสุดท้ายก็จะถูกผู้คนพูดถึงอีกเช่นเดียวกันครับกรณีของบิ๊กป้อมเนี่ยถือได้ว่ามีความพยายามในการที่จะปรับเปลี่ยนลุคใหม่นะครับเพื่อให้ดูดีและถูกนำไปเปรียบเทียบกับน้องเลิฟก็คือพลเอกประยุทธ์ครับแต่ว่าในท้ายที่สุดมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ถูกตั้งข้อสงสัยเช่นเดียวกันอย่างที่คุณอุรชัยกับคุณดาวีเกริ่นไว้เมื่อสักครู่เอ๊ะทำไมคะแนนจากโพลไม่ขยับขึ้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับมันจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะ แต่อย่างที่บอกครับตราบใดที่การเมืองเนี่ยนะครับยังอยู่ในยุคสมัยของการก้าวข้ามไม่พ้นความขัดแย้งครับ เรื่องการแบ่งขั้วแบ่งฝักแบ่งฝ่ายยังดำรงอยู่และก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับ รวมไปจนกระทั่งถึงประชาชนจำนวนไม่น้อยครับเบื่อหน่ายต่อวัฏจักรวงจรอุบาททางการเมืองในบ้านเราครับ เลือกตั้งเสร็จครับจัดตั้งรัฐบาลเสร็จครับมีเหตุการณ์รัฐประหารเกิดขึ้นมีการฉีกรัฐธรรมนูญครับสุดท้ายร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ครับเดินหน้าเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งแล้วก็ไปจัดตั้งรัฐบาลครับมีเหตุการณ์รัฐประหารเกิดขึ้นอีกไปฉีกรัฐธรรมนูญอีกนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำซากวนไปวนมานะครับแต่ที่สำคัญที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับในเหตุการณ์หลังสุดก็คือกรรมการเนี่ยกระโดดลงสนามเลือกลงสู่สนามด้วยนะครับไปแข่งขันกับเขาด้วย แล้วก็ยื้อเวลาในการที่จะเป่านกหวีดหมดเวลานะครับออกไปเป็น8 ปีแล้วนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานครับ นี่แหละก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งครับที่ทำให้สถานการณ์ของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ สบช่องในการที่จะขยับขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับบนเวทีทางการเมืองนะฮะ สิ่งที่พลเอกประวิตรเนี่ยพยายามที่จะประกาศสร้างความแตกต่าง ก็คือประกาศนะครับขออาสาที่จะนำพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้งครับ นี่คือความชัดเจนที่พลเอกประวิตรนั้นหยิบยกมานะครับเป็นประเด็นเป็นจุดขายสำคัญ นะฮะ นอกจากนี้ครับสิ่งที่เราได้เห็นนะครับจดหมายเปิดใจของพลเอกประวิตรซึ่งเมื่อสักครู่คุณอุรชัยบอกว่าฉบับที่6แล้วนะครับ ในจดหมายเปิดใจของพลเอกประวิตรนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยนะฮะสิ่งที่ต้องการที่จะย้ำแสดงความชัดเจนก็คือ 1. ไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารครับ 2. ก็คือเจ้าตัวปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การยึดอำนาจเมื่อ 22 พฤษภาคม 2557 เท่ากับพยายามที่จะเคลียร์ตัวเองออกมานะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ โตแล้วเรียนรัฐนะครับเข้าไปมีอำนาจในรัฐาธิปัตย์ด้วยวิธีการของรัฐประหารนะครับ แม้ว่าพยายามที่จะบอกกล่าวนะครับแต่อย่างที่บอกครับตัวของพลเอกประยุทธ์นั้นนะฮะ สามารถที่จะประคับประคองรัฐบาลนะครับในช่วงนับตั้งแต่รัฐบาลคสช.มาได้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าบิ๊กป้อมครับพลเอกประวิตรนะครับก็ถือว่าเป็นเสาค้ำยันที่มีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งครับคอยสกัดแล้วก็ขจัดนะครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหรือต่อต้านนะครับ ทั้งในเรื่องของการชุมนุมก็ดีหรือในการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ก็ตามทีอย่างเช่นกินแซนด์วิชก็ไม่ได้ครับไปยืนอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ครับนี่ก็คือภาพในอดีตนะฮะ แต่ว่าตัดมาภาพในยุคปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าบิ๊กป้อมนั้นก็มีความพยายามในการที่จะปรับลุคใหม่นะครับ ปรับลุคใหม่ปรับ character ใหม่ จากนักการเมืองนะครับที่ก่อนหน้านี้ในตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับก็จะพยายามที่จะบอกว่า ตอบคำถามนี่ก็สั้นครับไม่รู้ไม่มีไม่ทราบนะอันนั้นเป็น character เก่า แต่ว่า character ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับกลายเป็นบิ๊กป้อมเนี่ย มีการปรับเปลี่ยน look ใหม่นะครับเป็น คนแก่ใจดีครับ เป็นคนแก่ใจดีครับ ไลฟ์สไตล์แบบชิลๆเข้าใกล้กับคนในยุคทุกยุคสมัยครับแต่งตัวเนี่ยเรียกได้ว่าแจ็คเก็ตเนี่ยร่วมสมัยมากนะครับ ใส่กางเกงยีนครับใส่รองเท้าผ้าใบครับไปเดินจ่ายตลาดที่ตลาดอตก.ก็ดีครับไปที่เยาวราชก็ดีครับหรือแม้แต่ลงไปในพื้นที่ไปตรวจราชการนะครับเรื่องน้ำนะฮะไปพบปะกับประชาชนไปรอรับดอกไม้นะฮะ รวมไปจนกระทั่งถึงรอรับผ้าขาวม้านะฮะ มีผู้คนล้อมหน้าล้อมหลังนะครับที่สำคัญเนี่ยยังมีภาพของ บรรดาสาวๆรุ่นคุณป้านะครับมาหอมแก้มพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะปรากฏอยู่บนหน้าสื่อเนี่ยอย่างต่อเนื่องครับเป็นภาพของ คนสูงวัยนะครับใจดีชิวๆสบายๆซึ่งแน่นอนมันถูกนำไปเปรียบเทียบ character กับอีกหนึ่งลุงครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะพลเอกประยุทธ์ท่านก็มี character ของตัวท่านเองครับมีบุคลิกเฉพาะตัวครับเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับพูดจาโผงผางเสียงดังนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงชอบทำหน้าบึ้งหน้าบูดนะฮะ เวลาลงพื้นที่ก็แต่งตัวแบบเต็มคาราเบลเลยนะฮะ คือลงไปตรวจราชการก็ดีไปพบปะกับประชาชนก็ดีรองเท้าเนี่ยเมามันวับเลยนะครับสำหรับพลเอกประยุทธ์นะฮะโอกาสที่คนโดยทั่วไปจะเข้าถึงนะครับหรือแม้แต่จะไปหอมแก้มพลเอกประยุทธ์นะครับเหมือนกับที่มีคนไปหอมแก้มพลเอกประวิตรนั้นค่อนข้างยากครับ เพราะว่าทีมบอดี้การ์ดนี่เรียกได้ว่าแน่นปึกเลยนะฮะ เดินทางไปไหนมาไหนดีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะมีการเดินทางแบบเป็นทางการครับมีคนมีเจ้าหน้าที่คอยเคลียร์พื้นที่คอยอำนวยความสะดวกให้ครับจนกระทั่งมองไม่เห็นอะไรนะครับที่อยู่สองฝั่งถนนนะครับอย่างเช่นกรณีของป้าวันธนาโอทองนะครับ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับที่โดนตำรวจทั้งชายหญิงนะครับมารุมมาตุ้มเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เจอก็ไม่เห็นนะฮะ นี่เป็นภาพที่พยายามที่จะสื่อสารถึงความแตกต่างที่มันเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามครับกรณีของพลเอกประวิตรครับเรื่องของ ลีลาก็ดีนะครับเรื่องความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรนะครับ ก็ถูกนำไปนะครับนำไปปรากฏนำไปแชร์นะครับนำไปเผยแพร่นะครับทั้งสื่อหลักและสื่อโซเชียลนี่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่า หัวหน้าพรรคการเมืองอื่นหรือว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกว่านะครับเด่นกว่าโดนใจกว่าให้คนสนใจในการติดตามก็คือเรื่องนี่แหละครับเรื่องสีสันเรื่องลีลาแบบสไตล์ชิวๆของพลเอกประวิตรครับดูแล้วมันสบายตาสบายใจครับมันไม่เคร่งเครียดเหมือนกับหัวหน้าพรรคการเมืองหรือว่าแคนดิเดตนักการเมืองนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆครับ แต่ว่าสิ่งที่พลเอกประวิตรและพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้ละเลยไปเลยนะครับก็คือเรื่องในเรื่องสาระที่มีความเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายนะครับมีการเปิด เรื่องเพิ่มเงินนะครับให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับเพิ่มเติมเงินเข้าไปเลยเดือนละ700 บาทครับก่อนที่ในเวลาต่อมาน้องเลิฟเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์และพรรครวมไทยสร้างชาติก็มาเกทับบับแหละครับเอาไปเลยเดือนละ 1,000 นะครับ นอกจากนี้ครับ พลเอกประวิตรกับพรรคพลังประชารัฐยังมีการเสริมทีมนะฮะโดยเฉพาะยิ่งทีมเศรษฐกิจนะครับ ก็มีการเสริมให้เห็นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะครับเข้ามาเป็นทีมเศรษฐกิจนะฮะและล่าสุดเนี่ยที่เราได้เห็นไปครับก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลครับคนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับในสมัยของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็เป็นคนที่มักจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีครับนี่เป็นนักวิชาการแล้วก็ในบางจังหวะบางโอกาสก็เป็นนักเคลื่อนไหวนะครับในเรื่องของพลังงานการเปิดตัวทีมเศรษฐกิจเนี่ยก็แน่นอนที่สุดครับพลเอกประวิตรและทีมงานก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่านี่เป็นเรื่องสำคัญครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องค่าครองชีพการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการฟื้นฟูกิจการต่างๆมันถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นและน่าจะเป็นจุดขายสำคัญนะครับในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามองดูความครบเครื่องนะฮะพร้อมสรรพของพลเอกประวิตรนะครับเป็นที่นิยมเป็นที่ต้อนรับของผู้คน โดยทั่วไปถ้าไปเปรียบเทียบในวงการพระเครื่องครับ ถ้าไปเปรียบวงการพระเครื่องบิ๊กป้อมจะอยู่ในสภาพแบบไหน เป็นพระเครื่องพิมพ์นิยมครับ คือเป็นพระเครื่องที่ผู้คนโดยทั่วไปให้ความนิยมชมชอบครับ ราคาไม่แพงมากครับคนเข้าถึงได้นะฮะ อันนี้คือการเปรียบเทียบนะฮะกับวงการพระเครื่อง ยิ่งมีการมองภาพของพลเอกประวิตรครับมีการชูเรื่องการเปี่ยมบารมีครับสามารถที่จะเป็นคนที่สามารถสอดประสานนะครับสอดรับ ร่วมกับพรรคการเมืองต่างขั้วก็ได้ครับ อย่างเช่นกรณีของเพื่อไทยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวคราวนะครับหรือเป็นช่วงๆไประยะบอกว่ามีดีลลับก็ดีนะครับหรือสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันก็ดีครับ หรือแม้แต่พรรคเสรีรวมไทยของพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็เคยบอกนะครับว่าร่วมงานกับบิ๊กป้อมได้นะฮะ หรือแม้แต่ล่าสุดที่เราเห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือภาพการนั่งกินอาหารกลางวันครับที่บ้านป่ารอยต่อร่วมกับ คุณอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็แกนนำของพรรคภูมิใจไทยครับ มันยิ่งขับภาพการเป็นผู้ประสาน10 ทิศของบิ๊กป้อมให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งครับพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ถูกจับตาเช่นเดียวกันนะครับว่ามีเป็นอีกหนึ่งพรรคครับที่มีโอกาสสามารถที่จะเข้าร่วมรัฐบาลได้ทั้งสองขั้วนะฮะหลังการเลือกตั้ง นะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพลเอกประวิตรและพรรคพลังประชารัฐ แต่คราวนี้สิ่งที่มันดูจะแตกต่างกันออกไปนะครับสิ่งที่มันไม่ได้สอดรับสอดประสานกันก็คือผลโพลครับอย่างที่คุณอุรชัยเกริ่นเอาไว้นะครับผลโพลของพลเอกประวิตรเนี่ยแทนที่มันจะขยับขึ้นตามมีเสียงตอบรับจากประชาชนในพื้นที่ กลับ อยู่นิ่งๆซะเป็นส่วนใหญ่ครับไม่ได้ขยับขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับเราลองไปดูนิดหนึ่งครับนะฮะเดี๋ยวขอไปดูที่ผลโพลนะครับของนิดาโพลที่ออกมาในไตรมาสที่4ของปี65ก่อนนะครับก่อนที่จะมาถึงที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะ ไปดูโพลนะฮะที่ออกมาในไตรมาสที่4ของปี65นะครับของนิดาโพลนะฮะ นิดาโพลเนี่ย ขณะที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยนะครับนำโด่งอยู่ที่ 34% นะฮะตอนนั้นนะครับ 34% พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่อันดับ2มีแค่ 14% และคุณพิธาเนี่ยอันดับ3นะครับอยู่ที่ 13.2% พลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะไม่ติด10อันดับแรกนะครับ โพลของนิดาโพลนะครับไตรมาสที่4ปี65ครับพลเอกประวิตรไม่ติด10อันดับแรกครับ ขณะที่คะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐครับอยู่อันดับ7ครับได้เพียงแค่ 4% เท่านั้นเองนี่เป็นโพลนะครับในช่วงปี65นะครับ คราวนี้หลังปีใหม่นะครับนิดาโพลทำโพลออกมาหลายครั้งนะครับเอาเฉพาะหลักๆที่น่าสนใจก็แล้วกันครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นจังหวัดที่สสพรรคพลังประชารัฐครับปักธงสสครั้งแรกได้3แล้วเพิ่มมาเป็น4ครับนะฮะโครงการคนละครึ่งครับ นิดาโพลออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี66ที่ผ่านมานะครับขณะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับอยู่ที่29อุ๊งอิ๊งอยู่ที่21นะฮะ ปรากฏว่าคะแนนของพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะ พลเอกประวิตรเนี่ยอยู่อันดับ11ครับไม่ติด10อันดับแรกเลยนะฮะอยู่อันดับ11ได้เพียงแค่ 1% กว่าๆขณะที่คะแนนนะครับที่ประชาชนจะไปเลือกสสเขตและบัญชีรายชื่อครับพรรคพลังประชารัฐอยู่อันดับ9ครับได้เพียงแค่ 3% กว่าๆ 3.1% เท่านั้นเองครับ จากนครศรีธรรมราชเราไปดูที่จังหวัดชลบุรีชลบุรีเป็นจังหวัดที่พลังประชารัฐได้สสมากที่สุดครับในการเลือกตั้งปี 62 ที่ผ่านมานะครับออกมากลางเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันครับ พลเอกประวิตรติดอันดับ10ครับได้เพียงแค่ 1% เท่านั้นครับ อยู่อันดับ10ครับ 1% นะฮะ ขณะที่พลเอกประยุทธ์นะฮะ กับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่ที่1นะครับได้31พลเอกประยุทธ์เนี่ย 18.8 นะครับ คะแนนของพรรคพลังประชารัฐครับ คะแนนที่คนชลบุรีจะไปเลือกสสเขตและสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ปรากฏว่าอยู่ที่อันดับ5ครับประมาณ 3.8% เท่านั้นเองครับ ขณะเดียวกันครับไปดูล่าสุดนะครับที่จังหวัดอุดรธานีที่นิราโพเพิ่งออกมาล่าสุดนะครับ ขณะที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยนำโด่งเลยนะครับ 48.2% พิธาอันดับ 2 อยู่ที่ 11.9 และพลเอกประยุทธ์อยู่ในอันดับที่ 30.2% บิ๊กป้อมอยู่อันดับ 10 เลยนะฮะ บิ๊กป้อมอยู่อันดับ 10 นะครับร่วมกับแคนดิเดตคนอื่นอีกหลายคนครับรวมกันได้ประมาณ 2% เท่านั้นเอง ขณะเดียวกันครับ คนจะไปเลือกสสเขตและสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐปรากฏว่าอยู่อันดับ 8 และอันดับ 9 ครับประมาณ 1.2% เท่านั้นเองครับ นี่ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่โจทย์สำคัญครับที่บิ๊กป้อมและพรรคพลังประชารัฐนั้นต้องตีโจทย์นี้ให้แตกครับ ว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับเพราะหาไม่แล้วเนี่ยมันก็อยู่ในสภาพแบบไหน สภาพที่เรียกกันแบบนี้ครับ อยู่ในสภาพที่เสียงดีพิมพ์นิยมนะฮะคนชอบ แต่ว่าคะแนนโพลไม่มีฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เดี๋ยวพอถึงวันเลือกตั้งเนี่ยถ้าคะแนนนี้ในโพลไม่มายังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับคะแนนวันจริงไม่มาด้วยนี่โอ้โหนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับมันจะกลายเป็นว่า ใจบันดาลแรงเนี่ยที่พลเอกประวิตรพูดมาโดยตลอดเนี่ยมันจะเปล่าประโยชน์มันจะไม่ก่อให้เกิดเหตุผลอะไรเลยครับนี่คือเรื่องของบิ๊กป้อมและพลังประชารัฐซึ่งแน่นอนที่สุดหลังจากที่กรณีของคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยโบกมือลาชัดเจนแล้วกลับไปเพื่อไทยนะครับบิ๊กป้อมยิ่งจะอยู่ในสถานภาพที่ทรุดหนักนะฮะ เพราะว่าจำนวนสสมันก็จะลดตามลงไปด้วยตอนนี้สิ่งที่พลเอกประวิตรต้องมุ่งหวังอย่างยิ่งก็คือรอฝีมือของศิษย์เอกขุนพลข้างกายที่ยังอยู่ครับคุณวิรัตนเศรษฐ์นี่อีสานใต้นะครับร้อยธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรวมไปจนกระทั่งถึงบ้านใหญ่ หลายจังหวัดครับสมุทรปราการอัศวเหมครับจะยังอยู่ไหมจะอยู่ครบไหมหรือแม้แต่บ้านใหญ่อย่างจังหวัดราชบุรีครับนิติกาญจนาจะยังอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นรอติดตามครับ